สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำนายความฝัน ฝันว่าสร้อยขาดนั่นเอง จะมีความหมายว่ายังไง ไปติดตามรับฟังกันได้เลย หากในฝันนั้น คุณเห็นว่าสร้อยนั้นขาดเป็นสองท่อน มีความหมายว่า ในระยะนี้อาจจะมีคนคิดไม่ดี คนคิดร้ายกับคุณ อิจฉาริษยา กลั่นแกล้งคุณ โปรดระวังคนรอบข้าง และควรมีสติให้มาก แต่อย่าเก็บมาใส่ใจจนเป็นความเครียด แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้น แต่คุณจะมีโชคลาภทางทิศตะวันออก จากคนผิวสองสี ระวังอุบัติเหตุอาจจะมีเลือดตกยางออกได้ มีแต่คนคอยสร้างปัญหาให้คุณ พูดถึงในเรื่องของความรัก คนโสด ต้องพึ่งพาเพื่อนฝูงคนใกล้ตัว คอยเป็นพ่อสื่อแม่ซัก คุณถึงจะสำเร็จ คนมีคู่แล้ว ต้องใจเย็น อย่าหมางเมินกัน หมั่นเติมความรักด้วยคำพูดหวานๆ วันละนิด อารมณ์ของคุณในช่วงนี้ขึ้นขึ้นลงลง และมักจะควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ส่วนรวงในเรื่องของการงานการเงิน สำหรับคนที่ฝันว่าสร้อยขาด จะได้พบกับปัญหาที่ยังไม่มีทางออก หรือปัญหาที่แก้ไขไม่ได้ ต้องมีความอดทนอดกลั้นอย่างมาก จะมีการติดต่อพัวพันสร้างมิตรภาพใหม่กับชาวต่างชาติ ส่งผลให้งานดีขึ้น เงินทองเข้ามาไม่ขาดสาย คนทำธุรกิจอิสระส่วนตัวจะมีโอกาสก้าวหน้า ส่วนในเรื่องของเลขเด็ดเลขมงคล เจ็ดหนึ่ง ห้าแปดเจ็ด เจ็ดหนึ่งเก้า แปดหกห้า สำหรับใครที่ถูกหวยรวยเบอร์ก็อย่าลืมนำเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญทำทานกันด้วยนะทุกคน สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย